แต่เขาบอกว่าฤดูหนาวบนดาวอังคารน่ะนักวิทย์เขาคาดการณ์ว่าอาจจะหนาวได้สูงสุดถึงลบหนึ่งร้อยยี่สิบองศาได้เลยครับ โลกของเราในปัจจุบันที่นักวิทยาศาสตร์บอกก็คือโลกณตอนนี้เนี่ยอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างวิกฤตพอสมควรแล้วครับเนื่องจากว่าอุณหภูมิของตัวโลกเนี่ยมันเฉลี่ยสูงขึ้นทุกปีทุกปีจริงๆนั่นเลยทำให้สภาพภายในของโลกเนี่ยแปรปรวนอย่างหนักบางที่ที่เคยหนาวมีหิมะก็กลับร้อนขึ้นมาแต่ในบางที่ที่แบบโคตรจะร้อนและแบบแรงจัดๆเนี่ยก็กลับเริ่มมีอากาศเย็นขึ้นมาแล้วจนบางทีเนี่ยในบางพื้นที่ก็มีฝนตกมาเลยในรอบหลายๆสิบหรือหลายๆร้อยปีเลยก็มีเช่นกันและด้วยการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงนี้เลยทำให้นักวิทยาศาสตร์มองว่าบ้านหรือโลกที่เราอยู่เนี่ยอาจจะอาศัยอยู่ไม่ได้ในอนาคตข้างหน้าก็เป็นได้นั่นเลยทำให้พวกเขาเนี่ยเร่งที่จะพัฒนาเทคโนโลยีที่ทำให้มนุษย์เนี่ยสามารถย้ายถิ่นฐานไปอยู่ดาวดวงอื่นได้นั่นเองและดาวดวงที่นักวิทยาศาสตร์มองว่ามีแววมากที่สุดที่เราจะสามารถไปอยู่ได้นั้นมันก็คือดาวพี่ดาวน้องที่อยู่ใกล้กับโลกเรามากที่สุดอย่างดาวอังคารนั่นเองครับซึ่งฟังดูแล้วน่าสนใจมากเลยนะกับการที่มนุษย์เราเนี่ยเริ่มมองการไกลถึงขนาดที่ว่าจะขยับขยายพื้นที่ไปอาศัยอยู่ดาวดวงอื่นได้แล้วอะแต่ ส่วนตัวผมพอลองมาคิดดูดีๆแล้วก็รู้สึกว่าความคิดที่เราจะย้ายไปอยู่ที่ดาวอังคารหรือดาวดวงอื่นน่ะมันอาจจะเป็นไปไม่ได้หรือถ้ามันเป็นไปได้มันก็คงจะยากมากๆจนแบบเปอร์เซ็นต์ที่การจะย้ายไปอยู่สำเร็จเนี่ยมันน้อยใกล้เคียงกับศูนย์เลยก็ว่าได้ครับซึ่งถ้าถามว่าทำไมผมถึงคิดแบบนั้นเอาจริงๆมันมีหลายปัจจัยเลยแต่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทีละข้อๆไปแล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันนะผมรบกวนนิดนึงช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ผมหน่อยละกันนะครับ ก่อนที่เราจะฟังปัจจัยว่าทำไมการย้ายไปอยู่บนดาวอังคารเนี่ยถึงเป็นไปไม่ได้หรือแบบเป็นไปได้ยากมากๆเลยนะผมต้องขออธิบายถึงรายละเอียดของดาวอังคารก่อนว่าทำไมดาวดวงนี้ถึงเป็นเป้าหมายที่นักวิทยาศาสตร์อยากจะพามนุษย์ไปอยู่เป็นบ้านหลังที่สองนอกจากโลกกันก่อนนะคือต้องบอกแบบนี้ครับว่าหลักๆอะดาวอังคารเนี่ยมันเป็นดาวหินเหมือนกับโลกเลยที่แบบมีหินมีภูเขาแถมแกนดาวอังคารเนี่ยก็ยังเอียงใกล้เคียงกับโลกด้วยนั่นเลยทำให้ดาวอังคารเนี่ยมีทั้งหมดสี่ฤดูเหมือนกับโลกเลยเท่านั้นยังไม่พอจากการตรวจสอบของนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขายังพบอีกว่าสมัยก่อนดาวอังคารอ่ะเคยมีน้ำเคยมีสนามแม่เหล็กแล้วก็มีชั้นบรรยากาศมีคาร์บอนไดออกไซด์เหมือนกับโลกอีกด้วยแต่ว่าสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้มันคือเรื่องราวเมื่อ สามพันหกร้อย ปีก่อนนู่นเลยซึ่งปัจจุบันนะครับต้องบอกเลยว่าที่พูดไปทั้งหมดนี้เนี่ยมันเหลือเพียงไม่กี่อย่างแล้วและสิ่งที่เหลืออยู่มันเหลือปริมาณน้อยม มากๆเลยอย่างตอนนี้เนี่ยถ้าเอาตามผลงานวิจัยที่ผมไปเจอมานะอ่ะสนามแม่เหล็กนักวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าตอนนี้สนามแม่เหล็กของดาวอังคารมันเหลือน้อยมากๆจนแทบจะไม่สามารถป้องกันรังสีต่างๆนานาที่มาจากอวกาศหรือดวงอาทิตย์ได้เลยซึ่งถ้าเราไปอาศัยอยู่บนดาวอังคารโดยที่ไม่มีชุดป้องกันรังสีอะไรสักอย่างเลยเนี่ยบอกเลยครับการันตีไม่เกินสามปีมะเร็งแดกแน่นอนฮะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติในอนาคตเราจะไปอยู่บนดาวอังคารได้เราก็คงจะต้องอยู่ในโดมที่ป้องกันรังสีได้อยู่ตลอดเวลาซึ่งก็เหมือนกับการถูกจำกัดพื้นที่เหมือนกับอยู่ในกรงยังไงอย่างนั้นเลยเนาะและถ้าจะออกไปข้างนอกก็ต้องสวมชุดป้องกันตลอดเวลาอีกโอ้โหแค่พูดถึงยังรู้สึกลำบากเลยครับและที่สำคัญเลยสมมุติว่าต่อให้โดมเราอ่ะจะทำมาป้องกันรังสีได้มากน้อยแค่ไหนป้องกันสิ่งต่างๆที่มาจากข้างนอกได้มากแค่ไหนแต่เรามั่นใจได้ยังไงครับว่ามันจะไม่เกิดเหตุขัดข้องขึ้นสักวันหนึ่งคืออย่างเทคโนโลยีในปัจจุบันที่เราใช้กันมาเนี่ยบอกเลยว่าใช้ไปนานๆอ่ะมันยังชำรุดได้เลยซึ่งถ้าถึงวันหนึ่งจู่ๆอ่ะเครื่องออกซิเจนเครื่องป้องกันรังสีที่มันอยู่ในโดมเนี่ยมันเกิดเหตุขัดข้องขึ้นมาแบบนี้ผมไม่อยากจะคิดเลยครับว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นมันจะเป็นยังไงบ้างเท่านั้นไม่พอครับนอกจากเรื่องสนามแม่เหล็กที่เป็นเหมือนเกราะป้องกันรังสีที่เหลือเพียงน้อยนิดแล้วเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของปริมาณออกซิเจนบนดาวอังคารเนี่ยที่มีน้อยมากๆแบบถ้าเทียบกับโลกแล้วอ่ะคือมันน้อยจนแทบไม่มีเลยเว้ยถ้าตีให้เห็นภาพนะโลกเรามีออกซิเจนอยู่หนึ่งร้อยแต่ดาวอังคารอ่ะเหลือเพียงแค่ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเลยก็คือเอาง่ายๆแค่เราจะออกมาสูดอากาศอ่ะยังทำไม่ได้เลยครับและก็ยังมีเรื่องของสภาพอากาศบนดาวอังคารที่ยังโคตรจะสุดขั้วอีกซึ่งถามว่ามันสุดขั้วแค่ไหนเอาง่ายๆบนโลกเราอะเมืองหนาวที่สุดในโลกอะเต็มที่ก็แค่ลบสามสิบองศาแต่เขาบอกว่าฤดูหนาวบนดาวอังคารน่ะนักวิทย์เขาคาดการณ์ว่าอาจจะหนาวได้สูงสุดถึงลบหนึ่งร้อยยี่สิบองศาได้เลยครับ โอ้โห และใครมันจะไปอยู่ได้ครับเนี่ยและเท่านั้นยังไม่พอถ้าพูดถึงเรื่องสิ่งมีชีวิตอะยังไงเราก็ต้องมีน้ำถูกไหมครับแต่ในปัจจุบันอะดาวอังคารมันไม่มีน้ำหลงเหลืออยู่เลยและนั่นก็หมายความว่ายังไงก็ไม่สามารถอยู่ได้แน่ๆแต่ตรงเนี้ยถ้าเกิดใครฟังแล้วรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจว่าเอ้ยพี่ผมเคยได้ยินข่าวนะว่าแบบดาวอังคารมันมีน้ำแข็งไม่ใช่หรอทำไมเราไม่ไปละลายน้ำแข็งนั้นมากินล่ะถามว่าทำไมเราไม่ไปละลายน้ำแข็งนั้นมากินเหรออย่างที่ผมบอกไปครับว่าฤดูหนาวบนดาวอังคารอุณหภูมิสามารถติดลบได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบองศาคิดว่าน้ำแข็งมันจะละลายได้ง่ายๆไหมครับโหมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยเนาะและสมมุติต่อให้จะละลายได้จริงๆด้วยเทคโนโลยีอะไรก็ตามนะเราก็ยังไม่รู้อยู่ดีครับว่าน้ำที่เราละลายออกมามันกินได้หรือเปล่าเพราะอย่าลืมนะครับว่าบนดาวอังคารมันไม่มีสนามแม่เหล็กรังสีต่างๆที่มาจากนอกโลกมันก็อาจจะซุกซ่อนได้อยู่ทุกที่เลยซึ่งนั่นก็อาจจะรวมไปถึงน้ำแข็งด้วยก็เป็นได้และเท่านั้นยังไม่พอบนดาวอังคารยังมีฝุ่นที่ละเอียดเนี่ยเต็มไปหมดทั่วดาวอีกด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้เลยนะครับว่าน้ำที่ละลายออกมามันจะมีอะไรเจือปนมาบ้างและกินได้หรือเปล่า และนอกจากเรื่องน้ำแล้วก็ยังมีสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันอยู่ที่โลกเรามีแต่ดาวอังคารไม่มีอยู่ด้วย ซึ่งนั่นก็คือดินสำหรับเพาะปลูกพืชนั่นเองครับ คือตามงานวิจัยนะครับเขาบอกว่าดินบนดาวอังคารเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรกากเลยครับ ถ้าเอาตามศัพท์วิทยาศาสตร์ที่เขาพูดออกมานะ คือเขาบอกว่าดินบนดาวอังคารเนี่ยมันมีแร่ไนโตรเจนที่ต่ำมากๆ ซึ่งแร่ชนิดนี้นะครับจะเป็นแร่ที่สำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืชพันธุ์เป็นอย่างมาก feel แบบเหมือนปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งดินบนดาวอังคารมันมีแร่ชนิดนี้แบบน้อยเหลือเกิน นั่นเลยทำให้ถ้าเราเอาพืชไปปลูกบนดินดาวอังคารจริงๆอ่ะมันก็อาจจะขึ้นนะครับ แต่อาจจะใช้เวลานานมากๆ และอาจจะขึ้นแค่ต้นเตี้ยๆไม่กี่เซนติเมตรเท่านั้นด้วย และก็ไม่น่าจะโตไปมากกว่านี้แล้วด้วย ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากเลยที่เราจะปลูกพืชบนดาวอังคารโดยใช้ดินบนดาวอังคารน่ะ แต่ตรงเนี้ยหลายๆคนก็อาจจะตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วทำไมเราไม่ปลูกพืชในโดมหรือที่เขาเรียกกันว่าในไฮโดรโปนิกล่ะ ซึ่งมันก็คงจะไม่ต้องใช้แบบดินบนดาวอังคารปลูกแบบในโดมเอาดินจากโลกไปปลูกนี้ก็ได้ไหมครับ คือถามว่ามันทำแบบนั้นได้ไหมมันทำได้ครับ แต่มันยากลำบากมากๆเลยนะ คือลองคิดเล่นๆดูนะครับว่าขนาดเราสร้างไฮโดรโปนิกหรือว่าการปลูกพืชในโดมบนโลกอะว่ายากแล้วใช้ค่าใช้จ่ายเยอะแล้ว แต่เนี่ยเราต้องเดินทางไปดาวอังคารด้วยการเอาอุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆ ไปบนดาวอังคารด้วย ซึ่งคิดว่ามันทำได้ง่ายๆเลยครับ มันไม่ได้ทำได้ง่ายๆเลยนะ และต่อให้ขนอุปกรณ์ไปยังดาวอังคารได้จริงๆอ่ะผมแถมให้ด้วยเลย มีน้ำให้ มีไฟฟ้าใช้ให้ด้วย แต่การเดินทางไปดาวอังคารอ่ะ มันก็ใช่ว่าจะเดินทางไปได้ง่ายๆนะครับ เพราะนักวิทย์เขาบอกว่าการที่เราจะเดินทางจากโลกไปดาวอังคารอ่ะ เราสามารถทำได้เพียงตอนที่โลกอยู่ใกล้กับดาวอังคารเท่านั้น ซึ่งเหตุการณ์ที่โลกกับดาวอังคารจะโคจรมาอยู่ด้วยกันใกล้ที่สุดเนี่ย จะเกิดขึ้นในทุกๆ ยี่สิบหก ปี หรือ สอง ปีเศษๆเลย เพราะฉะนั้นมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับที่เราจะสามารถย้ายไปอยู่บนดาวอังคารได้ ด้วยการขนอุปกรณ์ทุกอย่างไปในรอบเดียวครั้งเดียวแบบจบแน่นอน และลองคิดดูนะครับ ถ้าเราจะต้องเดินทางไปทุกๆ สอง ปีเนี่ยแม่งโคตรจะเสียเวลาเลย แล้วเท่านั้นยังไม่พอครับ ยังต้องนั่งยานอีกไม่รู้กี่วันกี่เดือน ซึ่งถ้าเอาเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันนะ ผมบอกเลยว่านี่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถย้ายไปอยู่บนดาวอังคารได้นั่นเองครับ และนี่นะครับก็คือสาเหตุหลักๆ ทั้งหมดที่นักวิทยาศาสตร์มองว่ามนุษย์เราไม่น่าจะย้ายไปอยู่บนดาวอังคารได้ทั้งหมดนั่นเองครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นแฟกต์ตามความจริงที่เราต้องยอมรับเลยนะ แต่อันนี้ก็บอกตามตรงครับ มันคือแนวคิดเฉพาะปัจจุบันเท่านั้น แต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าอีกกี่ร้อยปีหรืออีกกี่พันปี เทคโนโลยีของเราจะพัฒนาไปได้ถึงไหนแล้ว ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าโลกณตอนนั้นก็อาจจะมียานอวกาศที่สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือเสียงได้แล้วหรือเปล่า และถ้าเราทำแบบนั้นได้ เราก็อาจจะเดินทางไปยังดาวอังคารหรือดาวดวงอื่นได้ง่ายขึ้นแล้วไหม หรือ ตอนนั้นเราอาจจะมีเทคโนโลยีที่สามารถสร้างโดมที่ป้องกันรังสีจากดวงดาวต่างๆโดยที่ไม่มีข้อผิดพลาดขึ้นมาแล้วก็เป็นได้หรือตอนนั้นเราอาจจะมีเทคโนโลยีที่สามารถสร้างสนามแม่เหล็กให้กับดวงดาวนั้นขึ้นมาก็เป็นได้เช่นกันเพราะฉะนั้นผมก็บอกตามตรงเลยนะครับว่าอนาคตมันเป็นไปได้หมดเลยแต่มันไม่ใช่ในหลักสิบปีแน่ๆและกว่าจะถึงตอนนั้นจริงๆผมว่าพวกเราคงเกิดบ่อได้สักสิบรอบแล้วครับ แต่ก็นั่นแหละครับอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอดูกันว่าสิ่งที่ผมพูดไปมันจะเป็นแบบที่ผมบอกหรือเปล่าหรือในอีกไม่กี่สิบปีถัดมาเราอาจจะมีเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดจนสามารถย้ายไปอยู่บนดาวอังคารได้เลยก็เป็นได้แต่ทีเนี้ยก็ต้องมาคำนึงถึงอีกเรื่องหนึ่งเลยครับเพราะเขาบอกว่าต่อให้วันหนึ่งเทคโนโลยีเราจะสามารถเคลื่อนคนไปอยู่บนดาวอังคารได้ก็จริงแต่นักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วนะครับมนุษย์เราจะมีเพียงแค่หนึ่งล้านคนจาก แปดพัน ล้านคนเท่านั้นที่จะได้ย้ายไปอยู่บนดาวอังคารได้เพราะฉะนั้นพูดได้คำเดียวครับไม่ต้องหวังเลยฮะ แต่ก็นั่นแหละครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่าในอนาคตจะเป็นยังไงและตรงนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้บ้างแต่ละคนมีทฤษฎีแบบไหนที่อยากจะแชร์กันเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายไปอยู่บนดาวอังคารก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แลกเปลี่ยนกับผมหน่อยละกันนะครับเอาเป็นว่าในวันนี้ถ้าเกิดคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่ด้วยรักกันชอบกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยละกันนะครับเจอคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามแล้วกันนะจ้าวันนี้ขอ